สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลย วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่อำเภอแม่ใจนะครับผม จังหวัดพะเยา ก็วันนี้พามาดู การใช้งาน แผง ขนาด 340 วัตต์นะครับผมจำนวน 3 แผง ใช้กับเจ้าตัวปั๊มชักนะครับผม กับมอเตอร์ 750 วัตต์นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม แล้วก็ไปดู ความแรงของเจ้าตัวปั๊มตัวนี้นะครับผม ไปดูกันเลย ไป นี่นะครับผม ไอตัวนี้ก็ใช้งานมาแล้วได้ ประมาณ 1 ปีแล้ว สภาพก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแผงขนาด 340 วัตต์นะครับผม จำนวน 3 แผง <coughs> นี่นะครับ อันนี้จะ ใช้ต่อพ่วงกับ รถเข็นนะครับ ใครมีรถเข็นเก่าๆก็ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ มันก็ มีประโยชน์นะครับในเรื่องของการ หัน ทิศทางของเจ้าแผงโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะได้รับแสงแดดให้ ดีนะครับผม เพื่อปริมาณน้ำแล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ มีรถเข็นเก่าก็นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ จัดเก็บก็ง่ายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูปั๊มกันนะครับผม ไป อันนี้ปั๊ม <coughs> ชักนะครับ ปั๊มชัก ใช้งานกับมอเตอร์ ขนาด 750 วัตต์นะครับ 48 โวลต์นะครับผม แรงมาก สั่นสะเทือนเลย อันนี้ใช้งานกับ น้ำใน คลองชลประทานนะครับ ก็ ถือว่าน้ำดีมากนะครับ ก็ใช้ปั๊มชักได้ สบายมากเลย ลึกประมาณ 2 เมตร 3 เมตรได้ครับ นี่ครับ อันนี้ต่อ ใช้งานแบบง่ายๆนะครับผม ประหยัดงบนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เข้า นิ้วครึ่ง ออกนิ้วครึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูปลายท่อนะครับผม ว่าน้ำจะไหลแรงแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันครับ แต่บอกก่อนว่า ไกลมากนะครับ ประมาณนู่นนะครับผม ที่มีคนเดินอยู่ครับ อันนั้นยังไม่ครึ่งทางเลย แล้วก็ไปนู่นอีก เดี๋ยวไปดูกันครับ ประมาณ 300 เมตร 400 เมตรได้นะครับ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ตามท่อไปเลยนะครับ ไกลขนาดนี้ไปดูว่าจะไหลแรงขนาดไหนนะครับ ไป ถ่ายกันสดๆเลย นี่ ท่อขนาดนิ้วครึ่ง จริงๆทำเลแถวนี้ดีมากนะครับมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลย สามารถทำนาปังได้นะครับ แต่นี่เขาเจ้าของเขา งานยุ่งก็เลยไม่ได้ ทำนาปังครับ อันนี้ก็ตามท่อไปเลย เจ้าปั๊มชักตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมัน สามารถส่งน้ำได้ไกลนะครับ แล้วก็ สามารถดันขึ้นภูเขา ก็ได้ดีเลยนะครับเจ้าปั๊มชักตัวนี้ มันออกแบบถูกออกแบบมาเพื่อ ลักษณะ ภูมิประเทศที่เป็นเขา ได้ดีหรือเป็นเนินแบบ นี้ครับเป็นเนินขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ดีมากเหมือนกันนะครับ อันนี้ติดตั้งไปเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับ ผมมารีวิวให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่กันที่อำเภอ แม่ใจนะครับ บ้านหนองบัวอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ครับ อันนี้ก็ น่าจะประมาณ150 เมตรแล้วครับเดินมา ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เจ้าของเขา ใช้ในไอสูบน้ำจากคลองชลประทานนะครับเอามา พักไว้ที่ บ่อปลานะครับ บ่อปลาเพื่อ ไม่ให้น้ำมันลดระดับลงนะครับเพราะว่าแรงนี้ อาจจะ มีน้ำลดลงบ้างนะครับ เราก็เติมอยู่เรื่อยๆแบบนี้ ได้ดีแล้วครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นการเพิ่ม ออกซิเจนให้ปลานะครับผม ทำให้ปลามันโตไวครับ โอเค ถึงไหนแล้ว ใกล้จะถึงแล้วครับผม เดี๋ยวจะถ่ายกลับย้อนกลับไปให้ดูนะครับว่า ไกลขนาดไหน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นู่นนะครับ ที่ เกือบถึงเสาไฟแรงสูงนะครับผม เนี่ยครับ มาตรงนี้ ท่อนิ้วครึ่ง นี่
ป่านี่เอาแห่ลง
ครับผม เป็นยังไง ตอนนี้ประมาณ 10 โมงเองนะครับ ดูน้ำของเรา โอ้โห ไหลแรงมาก เต็มท่อเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ 10 โมงเองนะครับ ดูครับดู เต็มท่อเลย ประมาณ300กว่าเมตรนะครับไกลมาก อันนี้แหละครับ เจ้าของเขาก็ใช้สูบเข้า บ่อปลานะครับ เลี้ยงปลาแล้วก็ รดน้ำผัก ต้นไม้ฝั่งนู้นนะครับผลไม้ ก็เป็นผักน้ำไว้นะครับผม ดูน้ำครับน้ำไหลแรงมาก สุดยอดครับ นี่นะครับ บ่อปลาก็ กว้างมาก โอเคครับผม ครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับติดตั้ง เจ้าชุดนี้นะครับผมชุด ปั๊มชัก หรือจะเป็นชุดหอยโข่งหรือจะเป็นชุดบาดาลนะครับผมก็ติดต่อมาใน inbox ก็ได้นะครับหรือว่าโทรมาที่ 0961429353 นะครับผมก็ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวก็จะไปดูหน้างานให้แล้วก็ออกแบบระบบให้พร้อมติดตั้งแล้วก็ เสนอราคาให้พิจารณาก่อนนะครับผมขอฝากด้วยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะอยู่กันที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ที่อำเภอแม่ใจก็สวัสดีนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ